ท่านพระสูตรในวงนี้กษัตริย์ไทยก็อยากให้สูญหายดอกนางงามมือในเรื่องเป็นทาส
ชายาชัยชาย
ท่านจึงเปล่งวาจามาอย่างสะอาดจะปกครองประเทศไปอย่างเป็นธรรม
ชัยยาชัยชาย
ไม่เคยเป็นทุกข์ย้อนเห็นราษฎรทุกข์ยากเที่ยวเสด็จไปทุกภาคทำประโยชน์ได้ทุกยามประโยชน์ได้ทุกยามไม่ทุกชายทุกหญิงและแม่นำไม่ทุกหญิง ทุก ยือไม่มีถือมีสาพระวาจาก็มีสัตว์นับแต่พระองค์ขึ้นครองราชก็สุขเกษม มีสีมีนิดเหนื่อยเที่ยวทอดพระเนตรมหา11ทั้งปีนี้ขอให้อยู่ครองราชไปอีกนานๆสัก50 ปี
โอ้ วันที่พระองค์ขึ้นทรงครองราชย์พระองค์ได้ประกาศ ปฐมบรมราช
ใช่ใช่
เจ้าองค์กา
ใช่ใช่
ร
ใช่ใช่
ว่าเราจะครองแผ่นดินโดยธรรมเปล่งออกจากน้ำพระทัยท่านละเจตจำนงพระองค์กราดความสามารถพระองค์กล้า เพื่อประโยชน์ทุกคนมหาชนแห่งสยามท่านเป็นมนุษย์ยุติธรรมไม่มีจิตริตยา จิตริตยาเหตุผลเพียบพร้อมจึงได้รักษายอมนอนา สายอินนาเสด็จพ่อภูมิพลท่านสนประไทยทางเขื่อนน้ำลำธารแต่พระเมรา ชินีนั่นท่านตรงเสริมแม่บ้านให้ทำให้ ทำหมอมีโรงงานโรงทอทำมีทำไม่ พระองค์จะอยู่หรือยุรยาตก้าวพระบาทไปแดนใดขอให้คุณพระตามรักษาดูไปทั่วแดน ดิน
ได้เข้ามาเคารพนอพระชินนาวงศ์เหมือนตาใหญ่เมืองคงดองนางามเมือง
ชัยชั
มีแสงสว่าง
ยชัยยาชัยชัย
พูดถึงเรื่องปราสาทดอกเนราชวังจิตใจยังอาวรณ์อ่อนสอนสวัสดิ์
ชัยยาชัยชัย
พอเข้ามาถึงเชิงสันระเท้าเหมือนพระเฒ่าธุราเทศอยู่กับบ้านก็นั่งเสด็จรังรับเสด็จพระองค์ท่านในโทรทัศน์อยู่เมื่อนายังสร้างงามเอ้ยนาทุ่ง ระอาแถว ก็ชาวประชาก็ใกล้ชิดน้ำใจน้ำจิตก็ตามช่วยคนรับเสด็จก็เอ็นอวยติดตามชมติดตามเชย ก็ชาวประชา ก็คุณหลายเพราะในนามพระไทยไม่คุณเลยหาในไม่มีจะดีเลิศเหมือนพระเดชพระคุณ แล้ว
ท่านเป็นคนเบ่งและเนอคนบ้านชอบเป็นคนบ้านนา
ใช่ใช่
คนบู
ใช่ใช
ขอเทิดทูนพระองค์ท่านที่ฝ่าฟันมาทางถูกกระหม่อมขอเจริญเดินตามเบื้องรอยพระยุคลบาท
่ ใช่ใช่
ท่านเชี่ยวชาญด้านสมองปกครองมาหลายสมัยเป็นพ่อใหญ่ของคนไทยที่เก่งกล้าสามารถกล้าสามารถผู้ตามข้อมูลมีได้คิดสามุน นา เอ๋ยสามินนาท่านมองเหตุการณ์ได้กวงได้ไกลจนได้กึ่งได้กำเขื่อนกันน้ำระบายน้ำพระองค์กาการคิดได้เก่ง จนร่มเย็นไปทั่วสยามแผ่นดินธรรม พระองค์เองในน้ำพระทัยท่านใสสะอาดเหมือนเทพองค์ อิน
จะเล่าบอกแม่นมนวลที่ไม่หาที่หลีกดอกนาไผ่เง
ใช่ใช่
ย ที่นี
ชัย้ ชัยชัย ชัยชัย
คราวนี้ก็แยกทางเพลงอีกสักที สักหน่อยพี่น้องจะลุกหนีที่นั่ง
ชัยชัยชัย
เกิดมาเป็นคนใหญ่ไม่หนีทางใครรำกะนางลำไพก็เซทั้งเอวเซทั้งคาง เชิงเซทั้งเอวเซทั้งคางไม่ใช่ จะคิดงามเอ้ยทางวันนา ทางแถวมีหนังสืออยู่เส้นมันจำเป็นอยู่สาเท่าเชแรแก่ชรามีนำซ้ำอายุสูงทั้งเนื้อหนังใหญ่เลน กำลังเล่นนี่ใหญ่ลุงเท่าจนเขาขายกางเกงลิงไม่ห่วงใหญ่ แล้ว
เสียงว่าเท่าจนขอขายและเนื้อกางเกงลิงดอกเนื้อว่าไม่ห่วง เลนาลุงเอ๋
ใช่ใช่
ยใหญ่แล้ว
ใช่ใช่
ถึงตัวเท่าแต่ใจไม่เท่าจักมันจีเป็นอะไรเหลวเลยไม่เมนใหญ่นาดอกเนื้อใหญ่ลัง
ใช่ใช่
ถือว่าการจำเป็นไม่ดังปีนดังไปฉันว่าอายุพอปั้นลุงใหญ่นี่เตะปีบยังดังปัง ปีบยังดังปังฉันว่าเท่ายังไม่เป็นดอกไม่แม่นไปเลยเนื้อโนไม่ปาด พระดัง แปว พอนกคุมตาขาวเคยวิ่งเขาตาขายเท่าแต่ตัวแต่ใจที่เท่าอะไรเยอะพอขอบตาคมนะ นึกจะหิวนอนหลายถ้ารำไพได้ใหญ่ไปนอนลมปะตอนเช้าฉันกะว่าโหนฝาลุกเป็นแน่นอน แล้ว
กาว่าโหนนี่ฟานลุกดอกเนื้อจนแน่ดอกหนาไผ่เง
ชัยช
ยนอนัแล้ว
ย ชัยชาติชัย
จะเล่าบอกกันก็เธอเสียให้ เป็นแถวไม่แม่นนอนเหนื่อยดอกเนื้อนอนลา
ชัยชัย
เหมือนยังผมตัดแหวกเป็นเมืองไรวีเตะปีบคัก กะปิมันจีดังอะไรวะ
ดังปึก
จะเล่าบอกสาวเวงมันไม่แม่นรายคันนา รายเวย
ใช่
ได้ยินนะน้องทวงว่าพี่เฒ่า ไม่เอาไม่เอาฉันไม่ยอมฉันไม่ยอม ถ้าไม่เชื่อไปถามเมียฉันไป บ่อนไหนเขาก็ยังว่าหอมใครว่าฉันแก่ หลังก็ไม่ทันงอมจีว่าฉันเฒ่าได้ยังไง
นั่น
ยังแข็งแรงตลอดทั้งแข้งขา ทำนาก็ได้ปีละหลายไร่ไปสร้างนาใหม่ถึงหัวไม้จะมีจอบงัดสามทีก็กระจัดกระจายจนมีคนวานจ้างไปให้สร้างนาแม่ยายช่วยงัดหัวไม้บนบิ่งสามมุม ร่างกายผมก็ประเปรี้ยวทำงานเนี่ยก็เหนียวกวยพวกคนหนุ่ม
เอาละ เป็นห่วง อาจารย์ครับกลัวจะเหนื่อยแค่นี้ก็เป็นอ่ะนี่เพลงโคราชนี่ ฮะ เพลงโคราชนี่น้อยมากอ่ะถ้าเผื่อทางจังหวัดนี่เขาจะเล่นกันสว่างใช่ไหมฮะ